แล้วมาดูจังหวะไทยกับเวียดนามครับเชิ้ตดำชี้ไปครับเกงอกไทยพยายามเข้ามาคุยพร้อมกับธีราทรแล้วผลักจับตาดูมือซ้ายดีๆครับแล้วผลักอีกทีหนึ่งแล้วเข้ามาผลักอกธีราทรไฮไลท์ฮุกขวาผู้ตัดสินนับ8เข้ามาบีบคอซ้ำครับนึกว่าหนองปิงครับอะไรมันจะเร้าขนาดนั้นอยากเกิดก็เปิดมาครับถ้าเจอโกอุ้มคนเก่ารับรองว่ามึงเร้าส้นตีนแน่ๆครับจังหวะนี้ อูธีราทรนิ่งเหลือเกินนะครับที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ได้แล้วดูทีมชาติเวียดนามครับนอกจากเบอร์8นี่สาบานให้ตายใครเล่นบอลบ้างครับผลักแล้วปล่อยฮุกขวาเพื่อนเข้ามาบีบคอซ้ำครับเดี๋ยวเจอกันที่ประเทศไทยจะต้อนรับอย่างงามๆเลยครับเล่นกันแบบนี้ โอ้โหสุดจัดสุดจริงครับนี่เล่นบอลเหรอครับสาบานให้ตายดูปาร์คคังซอหลังจบเกมครับจังหวะโยนถอดไปแล้วถอดเสื้อโยนแล้วนะครับถอดป้ายโยนต่อครับเพื่อพี่ถอดแล้วพี่ไม่เปิดอ้าวแล้วมองแต่มาโน่ไม่สนใจเลยครับเดินไปแบบไม่สน4สน8แต่ปาร์คฮังซอสุดท้ายกลับไปหยิบเสื้อใส่เพื่ออะไรกันครับเนี่ย โอ้โหมันดุจริงๆเลยนะครับทีมชาติทีมนี้ แม่น้ำใจนักกีฬาเต็มร้อยประชดโอ้โหสุดจัดสุดจริงรอเจอกันที่ประเทศไทยเลยครับ